สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จะมีข่าวอะไรที่เป็นข่าวเด่นในรอบสัปดาห์นี้ ติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะกปปส.บ้านโป่งนะคะ ตั้งเต็นท์รับบริจาคสิ่งของให้ชาวนาที่ปักหลักอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ ประธานกลุ่มเสรีชนคนบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พร้อมกลุ่มกปปส.บ้านโป่ง และชาวนาตำบลลาดบัวขาวจำนวนหนึ่งค่ะ ได้ทำการตั้งเต็นท์บริเวณปากทางเข้ามัสยิดบ้านโป่ง เพื่อขอรับบริจาคสิ่งของจากประชาชนทั่วไป และขึ้นรถกระจายเสียง เพื่อไปขอรับบริจาคสิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ไข่ไก่ และน้ำดื่มไปรอบตัวเมืองบ้านโป่ง นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ ประธานกลุ่มเสรีชนคนบ้านโป่งกล่าวนะคะว่า การตั้งเต็นท์รับบริจาคสิ่งของในครั้งนี้ ก็เพื่อจะนำไปช่วยกลุ่มเกษตรกรชาวนาภาคตะวันตก ที่ประกอบด้วยชาวนาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สมุทรสงคราม ซึ่งนำโดยนายระวีรุ่งเรือง ประธานศูนย์ข้าวชุมชนภาคตะวันตก ที่นำชาวนาเดินทางไปปักหลักที่กระทรวงพาณิชย์ ตั้งแต่เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ค่ะ เพื่อทวงถามเงินค่าข้าวโดยตั้งเต็นท์รับบริจาคมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีชาวบ้านโป่ง ได้นำสิ่งของทั้งน้ำดื่มและอาหารแห้งจำนวนมากนะคะ มาร่วมกันบริจาค ทางกลุ่มกปปส.บ้านโป่ง ก็จะนำไปมอบให้กับชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และยังคงรับบริจาคต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งผู้ที่ต้องการบริจาคนะคะ ก็สามารถนำสิ่งของมาบริจาคได้ตลอด โดยมีชาวนาในตำบลลาดบัวขาว อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ที่ยังไม่ได้รับเงินค่าข้าวและได้รับความเดือดร้อนเพราะไม่มีเงินมาจ่ายในครัวเรือน รวมทั้งไม่มีเงินไปซื้อปัจจัยในการทำนารอบใหม่ มาร่วมรับบริจาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ชาวบ้านโป่งนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือชาวนาในการต่อสู้
งานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One และการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One จังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่อาคารจิตภักดีวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One จังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีเยาวชนสมาชิก To be Number One และชมรม To be Number One ในประเภทชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อย คนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โครงการ To be Number One เป็นโครงการในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีวัตถุประสงค์ มุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมในกลุ่มเยาวชนและประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมรณรงค์ และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งดูแลช่วยเหลือให้โอกาสแก่ผู้เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยดำเนินงานภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์ คือ การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งมีคำขวัญของโครงการ To be Number One คือ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จังหวัดราชบุรีมีการดำเนินงาน To be Number One ในสถานประกอบการจำนวน สิบเอ็ด แห่ง สถานศึกษา สี่สิบสี่ แห่ง และชุมชนอีก สิบเอ็ด แห่ง โดยมีสมาชิกในกลุ่มอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์สอง ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol และกิจกรรมนำเสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นต้น
โรงเรียนราชบุรี นายวรสสุภากูลโรงเรียนราชบุรี
โรงเรียนอนุบาลราชบุรีค่ะได้ร่วมกับชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะจัดงานแถลงข่าว เจ็ดสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวอนุบาลราชบุรีครั้งที่หนึ่งซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมบัวชมพูอาคารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลราชบุรีนายเสน่ห์โอทกรรมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลราชบุรีพร้อมด้วยนางจีรพัฒน์ปั้นประสงค์ประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลราชบุรีพร้อมคณะได้ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว เจ็ดสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวอนุบาลราชบุรีครั้งที่หนึ่งโดยมีสื่อมวลชนจากหลากหลายแขนงเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวกันเป็นจำนวนมากนะคะนางจีรพัฒน์ปั้นประสงค์ประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลราชบุรีเปิดเผยว่าโรงเรียนอนุบาลราชบุรีและชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลราชบุรีกำหนดจัดงาน เจ็ดสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวอนุบาลราชบุรีครั้งที่หนึ่งในวันที่ สิบห้า มีนาคม ส องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ณ โรงเรียนอนุบาลราชบุรี เพื่อให้ศิษย์เก่าทุกรุ่น กลับเข้าสู่รั้วโรงเรียนอนุบาล เพื่อแสดงความกตัญญู โดยมุทิตาจิตคุณครู ที่ได้วางรากฐานของชีวิต แรกเริ่มการศึกษา เพื่อสานสัมพันธ์ศิษย์เก่า เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลราชบุรี และเพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชนโรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ขณะนั้นเปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง มีนักเรียน สามสิบ คน ครู สอง คน มีครูสวัยวัฒนพงศ์เป็นครูใหญ่ เจ็ดสิบ ปีผ่านมาค่ะมีผู้บริหารจำนวนทั้งสิ้น ห้า คน ปัจจุบันมีนายเสน่ห์โอทกรรม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนที่ หก ซึ่งมีนักเรียนทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยสิบแปด คน และมีบุคลากรครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ
นะคะเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทด้วยได้ร่วมกันจัดงาน เจ็ดสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวอนุบาลราชบุรี
มูลนิธิสาธารณกุศลสถานนะคะเหม่งจินเสียงตัวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะได้ร่วมกับสาธุชนชาวอำเภอโพธารามและผู้มีจิตศรัทธานะคะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ห้าณวัดโพไพโรจน์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะที่วัดโพไพโรจน์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดงานบำเพ็ญกุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ห้าที่มูลนิธิสาธารณกุศลสถานเหม่งจินเสียงตัวโพธารามจัดขึ้นนายสมชายเวชวิทูลประธานมูลนิธิสาธารณกุศลสถานเหม่งจินเสียงตัวกล่าวนะคะว่ามูลนิธิสาธารณกุศลสถานเหม่งจินเสียงตัวก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยท่านพระครูโพธาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดบ้านเลือกร่วมกับพ่อค้าคฤหบดีตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอโพธารามซึ่งในปีเดียวกันนั้นเองนะคะมูลนิธิได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกในเครือสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ สิบสาม ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ตัวโดยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิก็คือเพื่อเป็นการจัดสุสานที่ฝังศพของบุคคลทั่วไปโดยไม่จำกัดสัญชาติเพื่อดำเนินการร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆและเพื่อสาธารณประโยชน์จัดตั้งกู้ภัยในนามสว่างราชบุรีเพื่อช่วยเหลือสาธารณภัยโดยไม่หวังผลตอบแทนเพื่อเก็บศพไร้ญาติและจัดการฌาปนกิจศพไร้ญาติไม่ดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการเก็บศพไร้ญาติของมูลนิธิได้ดำเนินการมาแล้วสี่ครั้งครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยครั้งที่สองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าครั้งที่สามเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครั้งที่สี่เมื่อปีพศสองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า เนื่องจากสถานที่จัดฝังศพผู้ไร้ญาติณสุสานของมูลนิธิเต็ม คณะกรรมการจึงมีมติในการล้างป่าช้าขึ้น เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณที่ไร้ญาติและเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้รับอานิสงส์จากการบำเพ็ญมหากุศลในครั้งนี้สำหรับการจัดงานนี้นะคะจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สี่สิบเก้า วันค่ะ
ทุกทุกท่านนะครับที่เป็นการจังหวัดราชบุรีท่าน โตยยิงกัน ก้อนสัว เตียวยิงเจี้ยช่วงช่วงหวยยิงลี่ร้อย มวยหัวตีสี่ ชัวที่สี่ ให้ อาช่วยไม่วันที่ตรงนี้ ตัวดี
สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร องค์กรมหาชนหรือสสนกนะคะ ได้ร่วมกับทหารช่างและชาวบ้าน สร้างฝายชะลอน้ำช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะคะ ดรรอยนจิตดอน ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร องค์กรมหาชน หรือสสนก ได้พาเจ้าหน้าที่ไปร่วมกับกรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี และชาวบ้านในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านเนิน และหมู่ สิบหก บ้านหนองบัวดำ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ทำการสร้างฝายชะลอน้ำที่บริเวณเนินเขา หมอนทอง หมู่ที่ สิบหก บ้านหนองบัวดำ เนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวนั้นไม่ค่อยมีฝนตก แต่ประชาชนในพื้นที่นั้นมีอาชีพปลูกผัก และทำการเกษตรอื่นๆที่ต้องใช้น้ำ ทำให้ทุกบ้านต้องขุดบ่อน้ำไว้ใช้ และเมื่อไม่มีฝนตกก็ไม่มีน้ำใช้ ชาวบ้านจึงได้ถวายฎีกาในการขอฝนเทียมมาช่วย และทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร องค์กรมหาชนหรือสสนกก็ได้เข้ามาทำการตรวจสอบแล้วนะคะพบว่าแม้ว่าจะมีการขุดบ่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ หรือขุดลอกคลองลำห้วย แม้กระทั่งการขุดเจาะบ่อบาดาล ก็ไม่สามารถช่วยให้มีน้ำใช้ได้ตลอดหน้าแล้ง เมื่อมีฝนตกน้ำก็จะหลากไปอย่างรวดเร็ว เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน จนได้รับความเสียหาย และน้ำก็จะไหลไปโดยไม่เกิดประโยชน์ จึงได้ให้ชาวบ้านช่วยกันทำฝายชะลอน้ำตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนำเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมกับกรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้ามาสร้างฝายชะลอน้ำ โดยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการสร้างและร่วมกันบริหารจัดการน้ำ ซึ่งการสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่แห่งนี้ทั้งหมด สี่ ตัว เนื่องจากพื้นที่สร้างฝายชะลอน้ำแห่งนี้ เดิมเป็นป่าเสื่อมโทรม ไม่มีต้นไม้ใหญ่อุ้มน้ำ ทำให้น้ำหลากลงไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อสร้างฝายชะลอน้ำแล้วก็จะสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ โดยใช้วัสดุในพื้นที่ ก็จะทำให้มีน้ำขัง ป่าก็จะกลับมาชุ่มชื้นและกลับมาเป็นป่าดิบชื้นเหมือนเดิม เมื่อมีป่าพื้นดินที่ไม่แห้งแล้ง ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนก็จะสามารถใช้น้ำได้ตลอดทั้งปี ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะยาว ส่วนเรื่องปัญหาน้ำเค็มที่จะเข้ามากระทบนั้น พื้นที่บริเวณนี้ไม่เกี่ยวเพราะเป็นพื้นที่ภูเขา และน้ำก็จะมาจากน้ำฝนเท่านั้น ซึ่งในจังหวัดราชบุรีนั้นมีน้ำจืดมาก พอที่จะผลักดันน้ำเค็มในช่วงที่น้ำทะเลหนุนได้ และในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดราชบุรี ก็มีป่าชายเลนอยู่มาก ที่จะช่วยกั้นน้ำไม่ให้น้ำเค็มทะลักเข้ามาได้นั่นเองค่ะ
ทรายประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกระสอบอ่ะ เอาน้ำใส่กระป๋อง
และนั่นก็คือข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะคะสำหรับท่านที่พลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารในหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้ว ย้อนหลังได้เช่นกันนะคะ เช่นเคยค่ะสำหรับท่านต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบรอดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคน ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ